ทำน้องกูหัวเสียเลยคุยโอ้
เดี๋ยวผมดีดนิ้วอะผมจะจัดเลยพวกสเต็ปลุยอะ
อย่าให้น้องเดี๋ยวโดนใบแดงอีกใบ
เออ
อยู่นิ่งดีกว่าเองอะ
พูดพูดเพื่ออะไรพี่มันเหมือนจี้ปม
เว้ยเราเล่นกับระบบแล้วไอ้เหี้ยฮิโรชิ โอ้โหเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์อีก เอามาแน่ผมเอามาแน่เอาทุกวิธีทางอะเอามาแน่อะ สภาเรียกฮิโรชิมาให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ ให้เรียกฮิโรชิมาเลยเหรอครับ
ครับ สงสัยยังไม่เคยเจอร่างทอง ร่างปล่อยโซ่อะ คุยไว้ซะดิบซะดีเลยโอ้ เสียเวลาด้วยไม่ใช่อะไรหรอก แทนที่จะคุยให้มันเรียบร้อยเลย ติดตามตั้งแต่เลี้ยวไทยแล้วครับฮะ ขอบคุณคุณแอร์ฟอร์สนะครับผม โอ้หน้านานจัดเลยติดตามตั้งแต่เลี้ยวไทยอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาแม่งเอาแม่งแน่ๆเอาแม่งแบบไม่ได้มีที่ยืนอยู่ในประเทศอ่ะเอาอย่างนั้นอ่ะ เอาแม่งทุกวิถีทางอ่ะมังกรแดงโดนมาแล้วไปถามมาได้เลยน้องฮิโรชิ ทนได้ก็ทนไป รู้อยู่แล้วว่าไอ้ที่เราเป็นคนยังไงอ่ะกับตรงลมตำรวจกูยังเล่นมาแล้วเลยอ่ะ รอบก่อนขึ้นมาก็แตกรอบนี้ขึ้นมาแตกอีกปะเนี่ย
ติดตามตังแต่เหลียวไทย
ตั้งแต่ <laughs> คนที่ไหนครับเนี่ยอันนี้
ประกาศไปแล้วนะ
คนมองไหนนี่ โอ้ยขำไม่เลิกจริง
แม่รถประมูลรถประมูลกว่ารถประมูลกว่าจะมาถึงไอ้เหี้ย
ก็ว่า มาช้าจัด ก็ว่าพี่ต้ากูไปไหน
นี่ซีมอนเห็นป่ะรถประมูลเมื่อวานนั้นเนี่ยเออต้ามี ประกาศเรียกแล้วเนาะจีนเนาะ
อืม
ตกลงตกลงเปิดวาร์ปเฟซบุ๊กไหมจีน ไม่เปิดเหรอไอจีไหมไอจี
ไม่เปิดพี่ตา
เอาเปลี่ยนรูปเฉยเลยอ่ะ เออเปลี่ยนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เฉยเลย
พี่พี่พี่เมื่อ
รูปรูปที่ เอารูปที่โชว์นมอ่ะมีไหม
ไม่มีพี่ตาจินไม่ใช่คนแบบนั้น
โอ้พี่ต้าเป็นคนอย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับ อ๋อเหรอหลอดว่าไง
ตอบด้วยความมั่นใจ
เออถ้ามันจบเร็วไปพี่ว่ามันจบเร็วไปเพราะหลายคู่
ขอบคุณคุณหมีวินเทอร์เฟลด้วยนะครับผมขอบคุณ ยี่สิบเก้า บาทนะครับผมครับ
เองจะเพิ่มจำนวนตำรวจเหรอเพิ่มได้นะ
เพิ่มจำนวนตำรวจ
เพิ่มเพิ่มรถเหรอ
อืม
ถ้า ถ้าเพิ่มแล้วเขาไม่ร้องอ่ะได้พี่ว่าเอาเลงลองไปหาทำเป็นเฟสดีกว่าถ้าตีกันหลายคู่ลดเท่านี้เท่านี้ดีกว่าไหม
พี่เดอร์พี่เดอร์ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองสิบสองล้าน
ถ้าถ้าตีคู่เดียวอย่าอย่าอย่าไปใช้เยอะ
สามสิบใบนี่มันเป็นมูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
ใช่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 
มันใบเท่าไหร่วะใบประกันบัตรประกันพี่ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวผมนำให้พี่
พี่ถามไม่ได้
ใบละสี่แสนนะอ่ะตีไป
สี่สามสิบสองสิบสองล้านเนาะ
สิบสองล้านเหรอ
ชิปก็
สี่สี่
ได้ได้
พอดี
แสนพี่สี่แสน
ได้ เห็นด้วยเห็นด้วย
ใบละสี่แสนสิบสองล้าน
แต่ปืนหกแสนนะปืนไปหกแสน
ได้ครับได้ครับ
อืมสามสิบใบเหรอถ้าเรายื่นชิปเรายื่นชิปหกอันสิบสองล้าน
ครับ
ถ้ามันตีอ่ะมันเสียบัตรประกันก็ประมาณสิบสองล้านเหมือนกันอ่ะ
มีปืนด้วย
ทำไมถึงต้องกระโดดอุ้ยอย่าคิดสั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่แต่ถ้าปืนจะแพงขึ้นน้อง
แค่เขาไม่รัก
เหมือนเรายื่นไปเราก็แบบเสียกับเสียไอ้เหี้ย
ใช่
อุ้ยเราพูดถูกเลยคืออะไรอ่ะ
พี่ไปหาซื้อเอาก็ได้
พี่ต้าไปเอามาจากไหนพี่ต้าเอาไปคืนเลยนะ
อะไรเหรอ
โอ้โหรถหาอะไรก็ไม่รู้
นี่ไอเบลพี่พี่ได้รถประมูลมาแล้วนี่เมื่อวานเนี่ยมาดูพี่ได้มาคันหนึ่งไหมมาดูดิ
ทุเรศ
แล้วประมูลจริงเหรอ
เขาควรให้ใบเยอะกว่านี้เว้ย
นี่ไงเนี่ย
สัก
พี่ต้าอย่าเที่ยวพูดไปนะว่าเป็นรถประมูลน่ะโอ้โห
สามสิบถึงห้าสิบอะไรเงี้ยหมุนก็ได้
เนี่ยรถประมูลก็เมื่อวานไม่เห็นเหรอเขาจอดในงานอ่ะแก๊งเออแก๊ง
เห็นแต่แบบถ้าขับอย่างนั้นมัน
แก๊งอะไรได้ไปยูพินยูพินอ่ะ
อื้อหือ ยูพิน แล้ว
ขับดับเบิลดีกว่า
เบลลองขับเลยลองขับเลย
เบลลองดิพี่ลองไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ตลกกันจะตาย อะไรนะ
รถพากูเอาไปแกล้งเอ็กดีว่าแก๊งอื่นได้รถเปิดประมูลหมดแล้ว
ขอบคุณคุณซีจินด้วยนะครับผมขอบคุณสมาชิกใหม่นะครับขอบคุณครับ
กูบอกเนี่ยแก๊งอื่นเขาได้กันหมดแล้วนะรถประมูลอ่ะเอ็กดียังไม่ได้อีกเหรอ รถรถสภาไอ้มันมีให้ซื้ออะโตรถอะ
โอ้ยมันไปไหนวะไอ้เหี้ยนานก็นานกูปล่อยกูรอเก้ยอีกแล้ว
มึงขับไปกับดับเบิลดีกว่า
พี่ต้าเขาอยู่ในประเทศไหมครับเนี่ยไม่ไม่มาอีกแล้วเนี่ย
ฮิโรชิแต่ว่าฮิโรชิไม่ไม่ค่อยมาเลยว่ะเล่นแบบเนี่ย
เขาบอกเขาไม่เล่นก็ให้เขายุบก็ได้ครับพี่ เสียเวลาคนเขามารอครับรอสามรอบสี่รอบแล้วเนี่ย ให้ผมรออย่างเดียว
ให้รอเราได้อะไรไหม
ไม่ได้เลยเลยเนี่ยครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
อืม ก็รอแล้วได้ตีเนี่ยเพราะว่าอยู่รอแล้วมาพูดบอกว่าอยากยื่นอยากอยากตีก็ยื่นมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่โอเคอะ อยากเป็นมานานแล้วหมีอะครับถึงหมีเหรอ
เบลลงมาช่วยตัด เบลมาช่วยตัดสินใจแล้ว
โอ้โห
ไอเดอร์เดอร์วิ
เดี๋ยวให้ซอเล่าให้ฟัง
ปากเต็มคำ
เดอร์วิปเปอร์
กินมากผัดไทย
ให้ให้ฉันรอเราได้อะไร
ผัดไทยกุ้งสดครับ
ป้อนหน่อยค่ะ
คืออะไรพี่
ชุบชุบชุบเบลชุบเบลขึ้นมาฟังฟังแบบที่ที่เอ็กดีแบบบางกะ
คืออะไรพี่ต้ากินผมเหรอพี่ต้าคืออะไร
ไม่ต้องชุบเลยหนูไม่มีเอดี
อ๋อ
ขนมชั้นไหมครับนะ
ใครมีเอดีชุบหน่อย
อืมแนวครับ
ขนมชั้นไหมครับ
พี่ต้ากินผมเหรอพี่คืออะไร
อะไรไม่มีใครอยากชุบไอเบลคือมันเป็นยังไงอ่ะ
หนูไม่มีเอดี
อ๋อ
เก็บตู้ไง
ก็เห็นเซนยูมาถึงหนูก็เลยไม่ได้ชุบไงเมื่อกี้เนี้ย
เออไม่รู้ดิไม่มีใครอยากชุบเบลเลยอ่ะเออ
เพราะปกติหนูก็ไม่ชุบหรอกผู้หญิงอะหนูก็ไม่ได้ชอบผู้หญิง
เออกูลาออกละไป
บ๊ายบายเจอกันจ้า
เบลไม่
บาย
นี่ไอซอลองปรึกษาเบลอยู่
เรื่องอะไรพี่เรื่องอะไร
นี่เบลมาฟังมาฟังมาฟัง
เรื่องเรื่อง เอ้ยพี่ไมค์ค้างได้ยินปะได้ยินพูดปะ
ได้ยิน
ได้ยิน
เอ้ายังไม่ได้กดเลยนะ
เออนั่นแหละไม่ต้องกดหรอกคุยก่อนเดี๋ยวผัวพี่ติดคอ
เองกดเองกดวอตอนตาย
พี่แป๊บนึงหนูขอโทษเดี๋ยวมา
เอ้าเดี๋ยวผัวพี่จะติดคอเนี่ย
เดอะ
เอ้า เหี้ย เอ้
พี่ตาพี่ตายืนเหยียบใครอยู่อะ
ย
ไปเหยียบเขาได้ยังไงอะ
อันเทนน่าไง
เฮ้ย
ยังไงพี่ผมต้องรออีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่เดี๋ยว
ครับน้อง
เดี๋ยวระหว่างรอเนี่ยเองก็ปรึกลองถามไปว่าเฮ้ยก่อนรีผมจะพูดคุยกันแบบนี้แบบนี้เออเรื่องมายังไงมึงเล่ามาแต่แรกเลยไอเบลมันก็จะบอกได้ว่าจริงๆก็ได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยมึงก็ค่อยตัดสินใจอีกทีนึงถ้าซื้อได้อันทีนี้มึงก็ไม่ต้องพี่ดีพี่ไลละแต่ถ้าซื้อไม่ได้ก็ต้องเรียกมาขวามาคุย
อืมโอเคครับ เขาจะมาให้ผมคุยหรือเปล่าเหอะตอนเนี้ย
ส่วนเรื่องการมาไม่มาเองไม่ต้องสนใจ สภามันมีมาตรการนี้แล้ว
ยังไงครับพี่
จำไม่ได้แล้ว
เป็นสภายังไงเนี่ย
ไปเลยพี่ต้าทำโทษกวาดสภารอบสภาลุย
เออแต่เบลเมื่อเคยโดนฮิโรชิจี้จี้จี้เล่นอยู่นะเดี๋ยวนะ
จี้อะไรพี่
มา เอานี่ไงเวลาเนี่ยวันนั้นที่มันตัดสินเรื่องอะไรวะตาอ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 า
พี่ต้ายัง
จี้ประสาทอยู่
อ่า
ไม่เหมือนพี่ยังไม่เหมือนขอตัวนี้
ต้องให้ต้องให้ต้องให้เบลมันต้องเตรียมข้อมูลดีๆถ้ามันจะจะคุยกับฮิโรชิอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นแก๊งใหม่เขาก็ไม่ได้คุ้นเคยกับเราขนาดนั้น แล้วเขาก็ ก็จะก็จะคุยเหนื่อยนิดนึงแค่นั้นเอง
เหนื่อยจริงพี่เฮียไหนต้องรออีกไหนต้องมาอีกมาหลายรอบแล้วเนี่ย คุยคุย
มึงอยู่
คุยเขาที่แลนคุยเขาที่แลนไปแล้วสองรอบมาคุยที่สภาเนี่ยรอบที่รอบที่สองอีกสองรอบเป็นสี่รอบแล้วครับพี่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลย
เอานาไอ้เหี้ยโปรเจกต์เขาเพิ่งหลุดได้วันเดียวมันก็จะเอาเขาซะแล้ว
โอ้ผมเจ้านานแล้วผมรอโปรเทคเขาหลุด มีโปรเทคแล้วทรงพลังเขามาพูดจาอย่างนั้นกับผมอ่ะ
ผัดไทยทำไมถึงต้องชื่อผัดไทยวะ ไอ้ผัดไทย
ไอ้พัด
ไอ้พาด
หนึ่งพี่ต้ม ชาให้มาอยู่มันอ่ะ
โอ้ยน่ารักจัง
ไอ้ผัดบอกว่าเคยใช้ชื่อผัดซีอิ๊วแล้วไม่อร่อย
ไม่
เออ
แต่ที่บ้านขายหรืออะไรยังไงอ่ะ
อาม่าทำขายของพี่ไม่รู้เหมือนกันวะ
เออมันต้องมีต้องมีเหตุจูงใจเดี๋ยวว่าหรือว่าตอนสร้างตัวละครกินอยู่ หรือไม่มี story อย่างนั้นนะ
อยากตั้งก็ตั้งไปของมันเองมั้งไม่รู้ไอ้พัด
อืม
ไอ้พัด
เออทำไมกูไม่ตั้งชื่อว่ากะเพราวะกูชอบกินกะเพรา
ดีไหมเนี่ย มันดีไหมเนี่ย
มันชงชาให้อาม่านี่คือจริงๆเหรอ
ไม่ไม่จริงไม่พูดเหมือนกันนะ
ครับ
โอ้โหตก
เออไปไหนมา
ว่าไงครับพี่ ไปคุยกับม่ามาครับ
นี่ยังไงยังไงนี่ผัดหลานมา
เอ้ยจริงด้วย ไอ้ผัดชงชาให้อาม่าไหม
แต่อืมก็ไม่ค่อยครับมาไม่ค่อยกินชา
มันอ๋อ แล้วทำไมตั้งชื่อผัดไทยอ่ะ
ว่า มันไม่มีตอนนั้นไม่มีใครชื่อดีครับผมไม่อยากเบียวเป็นพวกชื่อฝรั่งอะ
อ่าฟังดูดีนะแต่ไม่เอาเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอา
อืมผัดกะเพรา
เอา
ซีซีมอนซีมอนเลยแย่ไปเลย
ก็ได้นะ ผัดกะเพราก็ได้นะ
อะไรนะครับพี่ผัด
ซีมอนไลออนเลยดูแย่ไปเลยอ่ะ
ผัดผัดกะเพราเขียนตอนนั้นตอนนั้น
แม่ค่ะตาตาก็ดูแย่ไปเลยเหมือนกัน
ตอนนั้นตอนนั้นเขียนไม่เป็นครับก็เลยผัดไทย
โอ้โหผัดกะเพราเขียนไม่
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเลยผัดไทย
ผมอยู่มมมหนึ่งมสอง
เรา เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับเอ้ยเผาเผามีรอเรือป่ะนะอะไรเงี้ย
ถามว่าไงคะ
ใช่ครับใช่เราคิดนามสกุลไม่ได้แล้วผัดกะเพรานามสกุลอะไรผมก็เลยตั้งชื่อผัดไทยกุ้งสดมา
อ๋อ เอ้ยมี story
เอาแล้ว อันนี้ก็ได้นี่ผัดกะเพราหมูกรอบเหรอ
นี่พี่ตาพี่ตาเอาของผมไหมเอาของผมไหมเนี่ยทำไมผมชื่อรีสอร์ท
ชนเผ่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรผมเลยเอาชื่อจริงๆมาตั้ง
มึงที่รีซอร์จริงๆเหรอ
จริง
อ้าวเหรอ
ถือว่าหน้าตาเหมาะกับชื่อล้อหล่อชื่อหล่อ
ๆโอ้น้องแหม
อ้าวไอ้หลุยไอ้หลุยตีแล้วเหรอ
ไม่แต่เหตุผลนี้ก็ใช้ได้จริงนะพี่ต้าเพราะหนูก็ใช้ชื่อจริงตั้ง
ชื่ออะไรครับสภาชื่ออะไรครับ
ฮะ
สภาชื่ออะไรครับ
ซีมอนจ้า
ชื่อเบลกิน
ผมก็ชื่อจริงนะพี่
แล้วแล้วชื่อเบลกินนี่ชื่อชื่อจริงไหมซอว่าชื่อจริงไหม
ไม่จริงอะปลอม
อ่ะ
ดูก็รู้นี่นี่ปลอมตั้งแต่ข้างบนเลยนี่ตั้งแต่คลิปติดผมลงมาจากข้างล่างนี่ปลอมหมดเลย
<laughs>
อ่ะเบลมาเบลมาฟังมามาฟังคร่าวๆหน่อยเบลเอ็ดดี้ปรึกษานะครับเชิญเล่าเลยดีซอยอาจจะยาวหน่อยแต่อยากให้เล่าให้เยอะ
เราอยู่ในความสงบด้วยครับ ยังไงนะเรื่องเป็นไง
คือปัญหามันมีมาตั้งแต่ช่วงเขามี protect ครับแต่ว่ามันผมผมรู้ว่าไอ้ปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาซีซีปัญหาจากแบบซีซีคือคือก็คือเขามาพูด มาพูดกับแก๊งผมตอนนั้นตอนนั้นผมสลบแต่ซีซีมันจำความได้ถูกไหมครับ มันเป็น airdrop
อันนี้พี่ตาต้าพูดไปแล้วถูกไหมจำได้มันก็ถือว่าจำได้แหละถ้าถ้าเกิดเขาเคยบอก
จำได้ อ่า ก็คือเขามาพูดเขามาพูดเหมือนประมาณว่าคือผมไปผมจะไปเล่นกับมังกรแดงเพราะว่าตอนนั้นผมมีปัญหากับมังกรแดงอยู่เลยเนี้ย ทางฮิโรชิเขาก็มาพูดมาพูดใส่ผมว่า พูดว่าอะไรนะใครจำได้บ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบลขอ
กูไม่เคยไปยุ่งกับพวกมึงเลยนะ
ใช่ใช่กูไม่เคยไปยุ่งกับพวกมึง
เออประมาณนั้นครับประมาณนั้นผมก็เลยเอาทำไมฟ้าฟ้าเป็นอะไรไม่พอใจอะไรหรือเปล่าเนี่ย อืมผมก็เลยผมก็เลยเมื่อวานวันวันนี้ผมก็เลยเรียกเรียกมาคุยเพราะว่าเขามีไม่มี protect แล้ว เพราะว่าไปเรียกแก๊งที่มี protect มันก็ดูยังไงยังไงอยู่ผมก็เลยเรียกเขามาถาม ทีเนี้ยที่ land อ่ะเขาก็มีมีคนชื่อซุดมาคุยบอกว่าเออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอสายฟ้ามาก็ได้พอทีเนี้ยผมรอไปอีกสายฟ้ามากับพี่อาร์ตมาเนี่ย ผมคุยไปก็คือ ก็คือคุยคุยเล่าปัญหาไปว่าเนี่ยปัญหามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็มีเรื่องก่อนหน้านี้ด้วยที่น้องน้องเขาอะผมทักไปผมไปเดินไปคุยอะแล้วเขาไม่ตอบแล้วเขาดิสหนีต่อหน้าผมผมก็เล่าเล่าไปเล่าไปเรื่อง
น้องเขาคือใคร
น้องในแก๊งเขาครับ
ดิดหนี
อืมผมเดินไปคุยอะไม่ไม่ตอบผมครับแล้วก็ขยับตัวอยู่แต่
ชื่อชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ชื่อครับไม่รู้เลย ผมให้ผมให้ผู้หญิงในฮิโรชิไป ตามมาเขาก็ยังไม่ให้คำตอบผมเลยทุกวันนี้
ผู้หญิง
ไม่มันมันต้องแบบแบบนี้ก่อนก็คือไอ้ที่บอกว่าจำความได้เผื่อฝั่งโยชิเขาเขาเข้าใจผิดก็คือจริงๆถามว่าจำจำได้ในแง่ไหนในแง่หมายถึงว่าแจ้งใบถูกไหมไอ้แจ้งกฎประเทศถูกไหมพี่ตาตา
อ่ะก็คือพี่อธิบายแบบนี้จำความได้แต่ว่าเอามาเล่น
ซึ่ง
story ไม่ได้
อืมใช่ประประมาณนั้น
อืมเข้าใจเข้าใจครับผมก็เลยผมก็เลยเลือกเลือกที่จะเรียกเขามาคุยก่อนทีเนี้ย
แต่เหมือนว่าเหมือนว่าทางทางสายฟ้าไม่เข้าใจว่าเอ้ยจำความได้ชัวร์เหรอสภาบอกงั้นเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมต่อเลยครับต่อเลย
อืมทีนี้ผมก็เลยเรียกเรียกมาคุยเออเขาบอกว่าถ้าจะคุยเรื่องเนี้ยผมผมเขาบอกว่าเขาถามผมว่ารีซอร์ต้องการอะไรถ้าจะคุยเรื่องเนี้ยไปคุยที่สภาเลยผมเลยอ่ะเรียกให้มาเรียกสภาเรียกมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ไอ้ฟ้าก็ไม่ได้มาก็ให้คนชื่อสุดมาคุยแทน ก็นั่นแหละครับอย่างอย่างที่เห็นหลังก่อนก่อนหลังรีอ่ะก่อนที่จะรีอ่ะเขาก็มาคุยว่าเออเขาเขาตีได้นะก็คือคุยเรื่องเวลงเวลาอะไรไปแล้วเขาไม่ติดผมก็เลยผมก็เลยอ่ะแต่ว่ารอหน่อยผมก็เลยรอหลังรีไปอีกเนี่ยรอรอบที่สี่ละ ทีเนี้ย เขาเข้ามาเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้เข้าเขาโทรมาบอกคนในแก๊งผมว่า ถ้าจะตีก็ยื่นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย มัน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 ผมก็เลยแบบให้แล้วให้ผมรอทำไม
อ่ามุมนี้อ่าเบลอธิบายสั้นๆให้ คือ เอ็กซ์ ดี เนี่ยเหมือนกำลังรู้สึกว่ามันพอจะเป็นแผลตีได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวรับปากเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นไม่รับปากแล้วก็มาคุยสภาอ่ะเดี๋ยวหลังนี้เข้ามาคุยอยู่ดีก็โทรบอกว่าไม่ตีละแต่ตีก็ยื่นมาเลยประมาณนั้นที่เขามาปรึกษาเนี่ย
อืม
แต่ถ้าไม่ได้เขาก็จะให้เราเรียกฮิโรชิเนี่ยมามาคุยต่อรองเจรจาตรงเนี้ยแต่ถ้าสภาตัดสินไม่ได้สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็ต้องยื่นชิปอยู่ดีแต่นี้เขาแค่อยากจะเจรจาก่อนเลยโทรเรียกมาแบบขอเคลียร์แผลได้ไหม
เรามองว่า
ประมาณนั้น
ก็ถ้าพูดตรง
คือผมผมผมอยากให้เขาตีเคลียร์แผลมากกว่าที่จะผมจะผมคือก็อย่างอย่างที่รู้ว่าผมเล่นผมเล่นแบบถ้าผมเล่นแค้นนะผมผมมาเล่นจี้ไปเรื่อยๆจี้ไปเรื่อยๆอ่ะ อย่างของมังกรแดงอย่างของแบบตำรวจอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยอยากอยากอยากให้มันจบแค่สามสิบใบดีกว่าซอฟๆผมจะไม่ไม่ไม่ได้อยากไปยื่นเพราะว่ามันก็เปลืองชิปผมด้วย อืมทีเนี้ย
อันเนี้ยเบลเข้าใจอยู่ที่
อืม
เอ็กซ์ ดี สื่อมาแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็จากไอ้กฎล่าสุดที่มันออกไปแหละที่ทั้งกิจกรรมต่างๆว่าอะไรก็ตามอ่ะที่ไม่อยากให้เอาไปคุยกันข้างนอกหรือไปบัฟกันข้างนอกต่ออะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยแหละว่าซื้อเรื่องไม่ได้แต่พอเอาไปคุยแล้วก็จะเล่นประเด็นที่ว่าคำพูดหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าอยากเคลียร์แผลกันจริงๆอ่ะก็อยู่ที่ว่าเขาอ่ะจะยอมเล่นกับเราไหมหมายถึงว่าจับมือมาเล่นกันเองอ่ะ
คุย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 แล้วครับเขาบอกว่าได้ครับ พอมาพอมาอีกทีเขาบอกอยากตีก็ยื่นชิปมาเนี่ยผมก็เลยไม่ไม่เข้าใจว่าต้องต้องยังไงอ่ะ
เหมือนเหมือนถ้าพูดง่ายๆครับสภาเบลเหมือนเขาล้อหลอกอ่ะ
อืมก็คือมาคุยกันสดิบสดีได้ครับแต่พรุ่งนี้เป็น
เข้าเข้าใจอารมณ์นี้ไหม คุยกันอยู่กับเขามาสี่ห้าชั่วโมงแล้วอะ
หลังหลังรีหลังรีนะครับเดี๋ยวได้เลยครับอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนของมังกรแดงล่าสุดไงซอที่ตีก็ยื่นมา
ตีได้แล้วไม่ติดแล้วตีได้บอกว่าขอเวลาชั่วโมงหนึ่งหลังรีพอหลังรีเสร็จมาบอกว่าอยากตีก็ยื่นมา
ก็ก็คือผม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 ก็
แล้วคือก่อนรีรับปาก
ผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้าถ้าอย่างนั้นไม่ส่งคนที่มันตัดสินใจได้มาคุยทีเดียวไปเลยอะให้เขามาคุยแทนทำไมอ่ะ คนคนชื่อสุดอ่ะผมเลยงงอ่ะ มันมันเสียเวลาพวกผมด้วยครับสี่รอบเลยครับ
ไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวเอ็กซ์ลองเจรจาเองดูก่อน
ก็คืออย่างนี้แล้วกันพี่ดาต้า
แต่ พี่ว่าเราตรงที่เขาไม่มาดีกว่าตรงเนี้ย
ใช่ใช่ก็คือต้นเรื่องอ่ะมันมันเป็นที่
airdrop
ที่ airdrop แต่พอทีเนี้ยถ้าเขาพูดเขาพูดเลยใช่ไหมว่าหลังเรียน
พี่เข้าใจเบลพี่เบล
ไม่มันไม่ได้มีแค่ drop ด้วยครับมันมีมันมีเรื่อง
มันมีหลายหลายอย่างครับตั้งแต่เขาไปช่วยแก๊งแก๊งหนึ่งแล้วด่ากับผมด่ากับผมด้วยผมก็ติดตรงนั้นมาด้วยถ้าเอาจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องไอ้เรื่องน้องเขาดิสหนีต่อหน้าผมอีกเนี่ย
มันไม่ใช่แค่เรื่อง airdrop
ถ้างั้นอันเนี้ยพี่ดาต้าเดี๋ยวให้สภาเรียกฮิโรชิก่อนแล้วถามเหตุผลเขาก่อนว่า
เรียกแล้วไม่มาเนี่ย
อ๋อเรียกแล้วเหรอ
สามรอบเออสามรอบรอบที่เท่าไหร่นะสภาที่ประกาศ
สามแล้วพี่
เออสามสี่รอบแล้วเนี่ย
ก็ถ้า
แต่ว่าก็ นิดนึงนะเอ็กดีพี่ก็อยากฝากนิดนึงคือ ต้องเข้าใจพวกพี่ด้วยพี่ไม่ได้ว่าแบบโอ้โหมา คือแก๊งเขาเพิ่งหมด protect ไอ้แต่ว่าแต่ว่าถ้าเรียกไม่มามันมีผลอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่พวกเองเจออ่ะ
โอ้โหหมดหมดมันมี protect มันมี
มันก็มันคุยได้อยู่แล้ว
protect อยู่ก็จริงแต่เขามาพูดอย่างนั้นใส่ผมผมก็อืมพี่ก็ต้องเข้าใจอ่ะมี protect แต่พูดอย่างนั้นอ่ะ
ดูก็ไปคุยดู
คุยแล้วครับพี่
ก็คุยสี่รอบแล้วเนี่ยพี่มันมันต้องคุยอะไรอีกอะพี่
ผมคุยเลยแล้วผมรอคุยกับเขาอีกเนี่ยเขาก็ไม่มาคุยกับผมเนี่ย ผมผมไม่ไม่ไม่เข้าใจเลยว่าคือคือเขาทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตามหน้าที่สภาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสภาเขามีมาตรการของเขาเอง
เขาก็ปล่อยผมซึมเลยอ่ะ
นั่นแหละสุดท้ายถ้ามันไม่ได้จริงๆมันเป็นแบบ
แม่งมองกูโบจัดเลยเฮีย
gameplay ที่เขาเลือกเล่นก็ เอ็กดี ก็สุดท้ายก็ต้องชิ
อ้าวเอาเบลอธิบายนี้ก่อนสภาเรียกไม่มามีโทษไหมครับอ่ะตอนนี้แหละ
มีครับมี
กี่กี่กี่รอบครับเรียกไม่มาจะมีโทษอะไรบ้างผมอยากรู้เลย
จริงๆยี่สิบนาทีไม่มาถ้าเกิดเรียกมาถามแล้วเหตุผลไม่โอเคก็โดนเลยครับ
คืออืม อ่ะโอเค
มันต้องเป็นประมาณนั้นสิเราไม่สามารถบังคับใครให้ไปแบบอะไรเข้ามาได้อะไรเงี้ย
เหมือนอันดับสี่มันมันเล่นที่ไหนอ่ะมันเล่นที่ไหนฮิโรชิมันไม่เล่น
สี่สิบแปดนาที ระดับนี้สอง แปดทีระดับ
มันแทบไม่เข้าในเมืองเลยเว้ยฮิโรชิอ่ะทุกวันเนี้ย
โอเคชัดเจนว่ะ น่าเขาน่าจะยังไม่มาว่ะซอ
อืม
แต่เขาสัญญาทำไมก็ลองทิ้งข้อความในกลุ่ม
นั่นน่ะดิครับคือคือคือเขาพูดรับปากทำไมว่าได้
ตีได้ไม่ติดเนี่ยคำนี้ยังอยู่ในหัว
ผมผมอัน
คือมันมีคนที่โทรหาผมอยู่นะฮิโรชิอ่ะ
อันอันนี้ผมผมผมไปแทงเขาเลยได้ไหมอันเนี้ยถือว่าเป็นตอรี่ไหมครับ
คนชื่อซุดอะสอง ห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์คนชื่อซุดอ่ะ
อย่าอย่าอย่าสภาลำบากใจ
คือถ้าเขาติดก็ก็คือเขาเขาติดก็ให้เขาเด้งเขาสวนมาไม่ติดก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ความความบาป
อืม เจอไหนแทงนั่นได้ไหมอ่ะพี่ต้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำอะไรได้บ้างอะพี่เขารับปากอะไรอย่างนี้แล้วอะมัน
มันทำอะไรไม่ได้เขาเขาเขาไม่ได้เลยเหรอเขาก็ไม่มี protect ด้วยอ่ะแถมเขามาพูดจาอย่างเงี้ยใส่ผมอ่ะล้อหลอกใส่ผมอ่ะก็คือทำอะไรไม่ได้เลยถูกไหมครับ
ต้องเรียกมาคุยก่อนครับเพราะว่านั่นแหละมันมีเรื่องของโยชิเข้ามา
เขาไม่ยอมมาคุยเนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมมาคุยอะนัดหลังลีก็ไม่เห็นมาคุยเลย
โอ้ผมรอมาห้าชั่วโมงแล้วครับ
ไม่หลังรีมาอยู่เมื่อกี้โทรมา
ไม่ ไม่โทรมาไงเพื่อนแต่เขายังไม่ได้มาเจอตรงนี้เลยไงเพื่อน มันแก้ปัญหาไปเปล่าตรงนั้นอะ
อืมก็เดี๋ยวเขาบอกว่าก็เดี๋ยวมาคุยสภาหลังรีอ่ะเนี่ยโทรมาบอกอยากอยากอยากตีก็ยื่นมา
ใช่
อืม
เอาจริงพี่ต้าก็อยู่นี่ว่าที่เขารับปากไว้อะ
อยู่อยู่พี่ว่าพี่ว่ามันไปซ้อมแม่งเลยหายไปเลยเฮีย
ใช่ มัน
ให้ดับซีก่อนไหมลอง
โอ้โหแล้วอย่างนี้มันพวกผมมันก็แบบโอ้โห
โอ้แล้วไงก็ปล่อยผมปล่อยผมซึมเลยดิไปซ้อมไปอะไรอ่ะมันโอ้
นัดไว้ไม่มาคุยแล้วคือ ชิลเลยดิอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆใจเย็นไปเล่นซีซีไปก่อนเดี๋ยวสภาตามตัวให้เรื่อยๆถ้าตามได้แล้วค่อยเรียกเรามาดีกว่าเนาะ
ครับ
ไม่คุยแล้วนะซอพี่ไม่คุยแล้วงั้นอ่ะ
ครับขอบคุณครับสภา
ไม่ต้องคุยแล้วเสียเวลาอย่าหาซื้อเรื่องแม่งดีกว่าไม่ต้องยืดไปเปลืองคลิป
โว้ยกูเลื้อนแทงแม่งเลยแหละไอ้เหี้ยไม่สนละ
หงุดหงิดละ
<laughs> ไอซอถ้าแทงอะไรเดี๋ยวก็โดนใบอีกไอ้เหี้ย
ต้องโวยทำที่อะไรไม่ได้เลยเหรอปกติเขาก็แทงกันคาแลนเป็นเรื่องปกติปะวะ คุยไม่ลงรอยอ่ะ
กูอยากได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง Don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
ถ้าแบดบิดมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.